สวัสดีครับรถไฟไทยอยุธยาบีหนึ่งสามห้า งานเร่งเพื่อน นะครับ ตีมาจากพะเยา อา บี หนึ่งสามห้าบ้านคอยนะครับ อำเภอ งาวลำปาง นะครับไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับงานเยอะ เบอร์สิบแปด นะครับจะลงเหล็กละ รีบอัปเดต ครับ เสา ยี่สิบหกต้นนะครับ อา บี หนึ่ง สามห้า คึกคักนะครับรถปูนเข้าออกเร่งเทเร่ง งานเร่งนะครับ ไล่เทกัน เร็วมากนะครับ งานมัน ช่วง ฝนเปิดก็เร่งกันแบบนี้นะครับใกล้ปีใหม่ นะครับไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันละ ครับรีบรีบถ่ายแล้วก็ ต้องรีบไปที่อื่นอีก นะครับก็เก็บรายละเอียด ครับตัวนั้นเข้าแบบละ เบอร์สิบ เก้ายี่สิบเบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบกำลังเข้าแบบอยู่ มีเวลาก็ต้อง อัปเดตกันหน่อยนะครับเปิด อา บี หนึ่งสามห้าเสายี่สิบหกต้น ก็เริ่มทยอยขึ้นเป็นเสาเป็นรูปเป็นร่างละ ครับยี่สิบหกต้น นะครับเบอร์สิบแปด สิบเจ็ดก็แมคโครกำลัง ขุดบ่ออยู่นะครับ ไล่ไปหนูแหละจนกว่าจะถึงเบอร์หนึ่งอ่ะนะครับไปไกลนะครับไกล ไปทางสวนมะม่วงไปทางนู้นแหละ ครับรีบๆอัปเดต เราต้องรีบไปพะเยาต่อ พอพอได้มีคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อา บี หนึ่งสามห้า ครับมีเวลาก็อัปเดตกันครับ ก็ได้คลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน เร่งนะครับเพื่อนรถปูน เข้าออกคึกคักมากนะครับคึกคักมากแบบก็รอเข้า เหล็กก็รอลงครับดึงเม็ดเสร็จแล้ว ครับ ไปละเสร็จแล้ว เบอร์สิบแปดครับ ต่อเบอร์สิบเจ็ดเลยนะครับเพื่อนๆเราเร็วกันยาวเลยครับ สวัสดีครับ